สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับ กับคาบเรียนนะครับ วิชา วิทยาการคำนวณนะครับสำหรับป.6 ของเรานะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องของไวรัส และการดูแลรักษานะครับ การดูแลรักษา ปกป้องกันไวรัสจาก ภายนอกที่เข้ามาสู่คอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับ ก็มีวิธีการ ป้องกันไวรัสมากมายหลายวิธีนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ แต่วันนี้เราจะพูดไปถึงคอมพิวเตอร์ภาพรวม นะครับ คือทั้งเครื่องเนี่ยเราจะดูแลอย่างไร ไม่ใช่แค่ไวรัสแล้ว นะครับ มาดูกันดีกว่านะครับ วันนี้โค้ชมีตัวอย่างถึง 10 ข้อด้วยกันนะครับ ในการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ของเรานะ ว่าจะทำให้คอมพิวเตอร์ของเรามันใช้ได้นาน ใช้ได้ยาวนะครับ เราต้องดูแลรักษาอย่างไรนะ เอาไปดูกันนะครับ สำหรับการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนนะครับ ต้องทราบก่อนว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย โค้ชมักจะพูด2คำนี้บ่อยๆ คือคำว่าซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ นะครับ คอมพิวเตอร์จะแบ่งหลักๆเป็นซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ นะครับฮาร์ดแวร์คืออะไรทบทวนเล็กน้อยน่าจะจำกันได้แล้วนะครับ ฮาร์ดแวร์นะครับคือเหล่าอุปกรณ์ต่างๆ ตรงนี้ที่เราสามารถจับต้องได้ไม่ว่าจะเป็น จอ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอเองก็แล้วแต่นะครับ อะไรอีกอะลำโพง ลำโพงอยู่ไหนนี่ลำโพง นะครับตัวยิงตัวสัญญาณ Wi-Fi ลำโพง เมาส์เราเตอร์อะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์คีย์บอร์ด นะครับ อะไรที่มันเป็นอุปกรณ์ที่เราจับต้องได้นะครับ เรียกว่าฮาร์ดแวร์ นะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์คือฮาร์ดแวร์ และซอฟต์แวร์นะครับ คืออะไรซอฟต์แวร์คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ soft แปลว่านุ่มนะ เพราะฉะนั้นอะไรที่สัมผัสไม่ได้นั่นคือซอฟต์แวร์ ผมก็ยกตัวอย่างโปรแกรม Word โปรแกรม Excel ที่เราเคยเรียนไปเนี่ยนะ หรือ Firefox Google Chrome นะครับ หรือโปรแกรมนี้ Skype นะครับอาจจะเคยได้เห็นไหม Flash นะครับนี่โปรแกรม Flash อะไรที่เป็นโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องนะครับ จับต้องไม่ได้นั่นคือซอฟต์แวร์ ไอ้วิธีที่เราเคยเรียนไปไอการดูแลรักษา ป้องกันคอมพิวเตอร์จากไวรัสเนี่ยนะครับนั่นคือถือว่าเป็นการป้องกันโปรแกรมนั่นก็คือซอฟต์แวร์ถูกไหม วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเข้าไปที่การดูแลโดยรวมนะครับคอมพิวเตอร์โดยรวมนะ หนึ่งนะครับ เริ่มกันแล้วนะ ถ้าจะดูแลคอมพิวเตอร์ให้อยู่ทนอยู่นานนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ บ้างนะครับนะ ก็มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะครับ ก็ หนึ่งคือเริ่มจากการถอดปลั๊กไฟก่อนนะถ้าเป็นคอมตั้งโต๊ะนะถอดปลั๊กไฟก่อนหรือถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับแบบที่โค้ชใช้เนี่ยนะเราก็ต้อง ปิดมันก่อนนะครับก่อนอื่นต้องปิดมันก่อน ทำความสะอาดโดยใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดนะครับ น้ำเปล่านะครับหรือน้ำยาทำความสะอาดคอมพิวเตอร์นะครับเพราะเดี๋ยวนี้เขาจะมีน้ำยาที่เฉพาะของคอมพิวเตอร์มันก็จะทำให้ฝุ่นกับ มาติดคอมพิวเตอร์เราได้ยากขึ้นนะครับพอเราเช็ดน้ำยานี้ไปแต่ไอชุบน้ำเนี่ยก็ไม่ได้ชุบชุ่มนะครับนะไม่ได้เหมือนถูบ้านถูพื้นนะลูกเพราะคอมพิวเตอร์ยังไงก็เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่ดีนะ ก็ต้องชุบหมาดๆนะครับเช็ดส่วนต่างๆนะครับที่เป็นเครื่องมือหรือกรอบหน้าจอเมาส์คีย์บอร์ดรวมถึงสายไฟคอมพิวเตอร์นะครับเช็ดได้นะครับแต่ต้องใช้ผ้าแห้งๆใช้ผ้าหมาดๆชูชุบไม่ต้องเปียกมาก เป่าฝุ่นหรือกำจัดฝุ่นบริเวณตัวเครื่องนะครับสำหรับวิธีนี้แนะนำให้หาแปรงทาสีขนอ่อนๆนะครับนี่โค้ชก็หาผ้ามา เป็นแปรงด้ามไม้ไผ่หรือ อะไรที่หาซื้อได้นะครับเป็นแปรงที่ขนอ่อนๆนะปัดตามคีย์บอร์ดหรือตามขอบจอนะครับเพราะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ มันจะมีซอกมี เหลี่ยมมันค่อนข้างเยอะมีมุมอะไรค่อนข้างเยอะแล้วก็หาเครื่องพวกนี้นะครับหาพู่กันหาแปรงพวกนี้มาปัดออก หรือสามารถเป่าออกถ้าเป็นพวกร้านคอมพิวเตอร์เขาจะใช้แบบ ใช้แบบเนี้ย เนี่ยใช้ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับในการเป่าออกเป่าอย่างนี้เลยนะครับมันก็จะระเบิดฝุ่นออกไปได้นะครับ ต่อไป นะครับก็4 3ก่อนสิ3ตรวจเช็คความเรียบร้อยภายในตัวคอมพิวเตอร์นะครับอาจจะยุ่งยากสักนิดนึง ในที่นี้ก็ต้องพอเราดูตะกี้เราพูดถึงรอบนอกไปแล้วเราก็เริ่มแกะแล้วนะครับ เริ่มแกะมาดูข้างในนะครับก็เหมือนที่ภาพเมื่อกี้ที่โค้ชเปิดให้ดูนะก็คือพอเราดูเข้าไปข้างในนะครับก็ต้องเปิดฝาคอมพิวเตอร์ออกมานะครับนะมันก็จะเป็นลักษณะแบบ เปิดฝาคอมพิวเตอร์ ก็เนี่ย มันก็จะเห็นเป็นประมาณนี้นะครับนะภาพข้างในนะก็จะเห็นเป็นประมาณนี้มีพัดลมอยู่นะครับนะก็พยายามดูสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เมนบอร์ดกับพัดลมเนี่ยนะครับสำคัญที่สุดเลย นะว่า พัดลมเนี่ยมันมีฝุ่นไหมนะครับเช็คพัดลมระบายความร้อนและสายไฟที่อยู่ภายในนะครับว่าอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับดูว่าสายไฟมันขาดมาเสียตรงไหนไหมนะครับถ้าคนที่เปิดเป็นนะลูกนะคนที่เปิดเป็นนะก็ลองดูนะครับถ้าสมมติได้เปิดเทอมแล้วเนี่ยโค้ชอาจจะ เปิดคอมโชว์ให้ดูนะครับแล้วชี้ตำแหน่งให้ดูว่าอะไรเป็นอะไรนะเราควรจะเช็คตรงไหนอะไรยังไง นะครับต่อไป4นะครับจัดวางคอมพิวเตอร์ให้ถูกหลักนะครับในที่นี้เขาก็มีข้อกำหนดไว้ว่านะครับก็ควรจะวางคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็แล้วแต่ควรวางให้ห่างจาก กำแพง นะถ้ารู้ว่าเราวางอยู่ติดกำแพงนะครับ ก็ต้องวางให้ห่างจากกำแพง1ไม้บรรทัดหรือ30 เซนนะ เพื่อระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ไม่ให้คอมพิวเตอร์เกิดอุณหภูมิสูงเกินไปนะครับ ก็รวมถึงตัวเคสนะครับ ก็ต้องตั้งที่ตั้งในที่ที่มีช่องระบายความร้อนนะ สามารถลมพัดผ่านเข้าออกได้ เพราะพวกนี้มันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใช้ยิ่งนานก็ยิ่งร้อนนะครับ ต่อไปการเข้าสู่หรือหาร้านซ่อมก็ควรหาที่มันใกล้บ้านนะครับ ก็เพื่อจะได้สะดวกในการขนย้ายอะไรประมาณนี้ ข้อนี้ก็ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ ต่อไปจัดการไฟล์นะครับ อันนี้พอตั้งแต่ข้อ6เนี่ยจะเริ่มเป็นสิ่งที่ลึกลงไป ข้างในคอมพิวเตอร์ก็เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์แล้วนะ เมื่อกี้เราพูดถึงฮาร์ดแวร์นะครับ1ถึง5จะเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์คืออุปกรณ์ต่างๆ แต่ที่พอข้อ 6 ลงไปจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ คือการดูแลพวกข้อมูลโปรแกรมข้างในหนึ่งคือการจัดการไฟล์ที่มีที่ใช้หรือไม่ได้ใช้นะครับ อะไรที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ หากไม่ได้ใช้งานแล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เอง สมมติรูปเนี้ย เคยเซฟรูปลิซ่ามาแล้วเราเบื่อรูปนี้แล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ อยากใช้มาเข้าไปโหลดใหม่ เพื่อไม่ให้มันหนักความทรงจำเครื่องเกินไปนะครับ จัดระเบียบโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ ในส่วนนี้จะช่วยประหยัดทั้งเวลาและ ในเรื่องการทำงานของเราได้มาก นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะสามารถจัดการเป็นแฟ้มเป็นไฟล์เป็นโฟลเดอร์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจัดโฟลเดอร์ต่างๆ ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อเวลาหางานหาต่างๆเนี่ยมันได้สะดวกยิ่งขึ้น นะครับแต่8นะเมื่อกี้6 7ใช่ไหม6 7แล้วก็มา8นะครับ8นี่เหมือนเรื่องที่เราเพิ่งเรียนไปนะครับ คือหาโปรแกรมกำจัดไวรัสสแกนไวรัสมาติดเครื่องไว้ นะครับลองหาโปรแกรมเหล่านี้นะครับ มาติดเครื่องไว้เพื่อ สแกนไวรัสออกจากคอมตลอดเวลาและทำอยู่สม่ำเสมอนะครับ ลบโปรแกรมที่ไม่ได้ใช้งานทิ้งนะครับบางคนอาจจะ โหลดโปรแกรม โหลดเกมมาสักเกมหนึ่งแล้วเล่นเสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ อะไรที่รู้ตัวไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ10มันหาวิธีหรือการใช้งานที่ถูกต้องจริงๆแล้วนะครับ ก็การใช้งานคอมพิวเตอร์พื้นฐานเนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ แต่คือที่กล่าวมาก็เพื่อไม่ให้ทุกอย่างเนี่ย มันนอกเหนือนะถ้าเราดูแลตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ9อย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะ มันก็จะสามารถดูเราคอมพิวเตอร์ก็อยู่กับเรานานนะครับ เพราะคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเขาออกแบบมาให้ใช้อย่างยาวนานอยู่แล้วนะเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้ใช้แบบปีเดียวเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ คอมพิวเตอร์ไม่มีเครื่องไหนออกแบบมาแบบนั้น เขาต้องตั้งใจให้เราใช้นานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราดูแลตามนี้นะครับ ก็ยากมากที่จะแบบใช้แป๊บเดียวเปลี่ยนแป๊บเดียวเปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ ดูแลคอมพิวเตอร์นะครับ ดูแลคอมพิวเตอร์เบื้องต้น นะครับสำหรับ การบ้านวันนี้นะครับ การบ้านวันนี้นะ นะครับ ให้นักเรียนบอกประโยชน์ของการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์นะครับ3ข้อ นะครับ ดูแลรักษาคอมพิวเตอร์3ข้อ เราดูแลคอมพิวเตอร์จาก10ข้อเมื่อกี้ที่โค้ชกล่าวมาเนี่ยนะครับ เราจะมีประโยชน์อย่างไรนะครับ บอกมาแค่3ข้อพอสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ เรียนมาถึงจบคลิปแล้วก็ลองทำการบ้านดูไม่ได้ยากนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับโค้ชขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ